ขอต้อนรับคุณนุ้ยปิยลักษณ์ partner ยันฮีค่ะ สวัสดีค่ะ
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 เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ตัวนี้จะเป็นยันฮีพรีเมียมเซรั่มค่ะ เป็นสูตรที่ผู้เชี่ยวชาญคิดค้นโดยเฉพาะเพื่อผิวหน้าของคนไทย ที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดู กระจ่างใสขึ้นค่ะ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจารย์คิดค้นสูตรมาให้สำหรับคนที่มีปัญหากับเขตร้อนนะประเทศไทยมลภาวะแสงแดด
อืม อืมฮึ
แล้วก็แบบอย่างตอนนี้เป็นแบบผื่นแมสแพ้แมสอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ อืมอืม
สามนะคะข้อดีของตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือว่าหลังจากที่คุณสั่งซื้อไปแล้วเนี่ย จะได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจากยันฮีโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืมฮึ
เราจะมีทีมที่ train
ตามผลด้วยนะ
น้องๆแอดมินแล้วก็ follow up ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เกิดผลลัพธ์
อืม
ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างคะ
สารสกัดในเซรั่มยันฮีนะคะ ก็จะมีตัว licorice ตัวชะเอมเทศ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ tranexamic acid นะคะ สารสกัดเข้มข้นตัวนี้ที่มีการรับรองว่าช่วยดูแลบำรุงฝ้าแดดอย่างเห็นผลและเป็นที่น่าพอใจค่ะ ช่วยให้ฝ้ากระดูจางลงนะคะ ผิวกระจ่างใสขึ้นและลดริ้วรอยที่เกิดจากสิวค่ะ ผลลัพธ์ดีขนาดนี้เพราะเราดูแลปัญหาที่ต้นเหตุไปพร้อมกับการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำค่ะ
ถ้างั้นตัวของเนื้อเซรั่มเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเซรั่มก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นพรีเซรั่มนะคะนี่ค่ะพี่สุเดี๋ยว
ขอลองหน่อยค่ะ
เข้าทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เป็นเจลแบบใสๆเหรอคะคุณ
คุณแม่
ใสๆเลยค่ะ
ผู้ชมเป็นใสๆ
อ๋อเป็นเซ
ใสๆค่ะ
อ๋
รั่ม
เป็นพรีเซ
ส่งทางโน้นลอง
อ
รั่ม
ด้วยค่ะ
ตัวนี้จะซึมได้เลยค่ะ
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เป็นพรีเซรั่มใช้ก่อนครีมทุกตัวได้เลยค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ใช้ได้หมดตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง หรือผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ปัญหาฝ้ากระจากแดดจุดด่างดำหรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ก็จะเลยเป็นแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
แล้วเราใช้ตอนไหนบ้างคะคุณนุ้ยขาเวลาใช้
ทาก่อนนอนค่ะ และตอนเช้าได้เลย
เช้ากับก่อน
ก่อนแต่งหน้าเห
อ๋อ
นอน
รอฮะ
ก็คือเวลาเราทำหน้าเราให้สะอาดก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะหน้าเราสะ
เอาของดีเข้าหน้าก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรกค่ะ
เออ
คุณแม่มันไม่เหนียวเนอะหนะด้วยชอบที่มัน
เนาะ
ซึมง่ายอะตั๊ก
ซึมเลยอ่ะ
ซึมเข้าไปเลยอ่ะ
ดีชอบแบบนี้มันเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากเลยนะ
ใครที่ไม่มีเวลาไปดูแลผิวหน้าทางยันฮีก็ทำตัวนี้มาให้แล้วค่ะ
เออ
คุณอยู่ที่บ้านกดโทรศัพท์สั่งได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีทางอาจารย์
อืม
แล้วก็ทีมผู้ support ดูแลให้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ
อืม งั้นแสดงว่าคุณสามารถที่จะติดตามผล คือคุณซื้อไปแล้วพอคุณใช้คุณมีปัญหาสงสัยอะไร คุณก็สามารถที่จะโทรมาคุยกับบรรดาทีมหลังบ้านแอดมินได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็จะคอยตอบคอยแนะนำ
ดูแลตลอด
เอาละถ้ามาขนาดนี้เนี่ยคุณนุ้ยแล้วก็ยันฮีต้องจัดโปรเด็ดๆแน่ๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ในรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะ โปรโมชั่น จัดให้พิเศษสุดๆเลยค่ะ ราคาเต็มนะคะ 590 บาท แต่ว่าลดเหลือ 390 บาทนะคะ เพราะว่าอยากจะให้คุณลูกค้าได้ใช้ของดีค่ะ โปรนี้นะคะ 3,540 6 ขวดได้ 6 ขวดนี้เลยนะคะ ลดเหลือ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ ตกเฉลี่ยขวดละไม่เกิน 320 บาท เอาไปใช้แบบทาฟินๆกันทั้งครอบครัวได้เลยค่ะจำกัด 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเลยค่ะ สินค้าตัวนี้ไม่มีวางจำหน่ายที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าที่ไหนๆ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบออนไลน์โดยเฉพาะเลย
บอกก่อนเลยนะว่าทั่วไปเนี่ยไม่มีขาย
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสั่งอยากจะซื้อต้องซื้อในรายการผู้หญิงทำมาหากินตอนนี้
ไม่ต้องบึ่งไปที่ยันฮีนะคะไม่มีนะคะ
ไม่ต้องค่ะ
ออนไลน์เท่านั้นในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
ใช่
นอนรออยู่บ้านเลยค่ะ
ใช่
สวยเลย
เซรั่มตัวเนี้ยเปิดตัวได้ไม่นานแบบคนแบบรีวิวเยอะมาก
ใช่ยอดขายถล่มทลายมากค่ะพี่สุเพิ่งฉลอง
ผลตอบรับดีมากใช่ค่ะ
1 ล้านชิ้นไป
โอ้โห
ว้าว
เมื่อเดือนที่แล้วสินค้าตัวนี้นุ้ยย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าไม่มีวางจำหน่ายที่โรงพยาบาลหรือที่อื่นๆ คุณสามารถสั่งออนไลน์ได้เท่านั้น
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้โปรดีๆโปรเด็ดๆแบบนี้
อยากให้ลองใช้กันจริงๆค่ะ จะประทับใจมาก
แต่โอ้โหแบบเนื้อสัมผัสดีมากเลย
ใช่
เอามาฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
โอ้
ซึมง่ายขอบคุณคุณนุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณยันฮีนะคะที่ส่งของดีๆแบบนี้รวมทั้งคุณนุ้ยด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณนุ้ยค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ